ในตอนนั้นที่หนูประกวดอันนั้นประกวดอันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะที่รู้สึกว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน
หนูรู้สึกว่าถ้าหนูประกวดแล้วได้มันจะได้ทั้งสองอย่างก็คือหนูได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้ช่วยพ่อแม่ด้วยค่ะ
นอกจากสายบันเทิงแล้วค่ะหนูมีความฝันอยากจะประกอบอาชีพอะไรในอนาคตปะคะ
หนูอยากทำเบื้องหลังด้วยนะคะแบบเหมือนพ่อค่ะกำกับก็ได้อะไรพวกนี้ค่ะ
เบื้องหลังในวงการใช่ไหมลูกอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ดูหน้าตาแล้วอ่ะว่า
นั่นอยู่ข้างหน้ามาก่อนแล้วลูก
น่าจะไม่รอดการไปเบื้องหลังน่าจะอยู่เบื้องหน้าเถอะ
ป้าสอดบอกว่าอยู่เบื้องหน้าดีกว่า
นี่เขาเลือกสาขาม.4
เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
ที่สาธิตประสานมิตรเขาจะให้เลือกตั้งแต่ม.4
ค่ะค่ะ
ครับ
เขาเลือกฟิล์มไว้ครับ
อ๋อ
สอบติดไปแล้วค่ะ
เห็นดูหนักแน่นเข้มแข็งขนาดนี้เป็นคนน้ำตาไหลง่ายเหมือนกันถ้าเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
เขาชอบแบบพูดแบบ ถ้า ป๋าไม่อยู่แล้วต้องดูแลตัวเองให้ได้นะแล้วใครจะอยู่ แล้วใครจะ
ชอบสั่งเสียชอบสั่งเสีย
หนูก็แบบ
เข้าใจหมดเลยเข้าใจทั้งคุณพ่อด้วยเพราะคุณพ่อก็จะรู้สึกว่าลูกก็คนเดียวนะลูกถ้าวันหนึ่งพ่อกับแม่ไม่อยู่หนูต้องอยู่ต่อให้ได้นะแต่ในหัวใจของคนเป็นลูกอะค่ะ
ใช่
หนูก็รู้สึกเหมือนกันว่าทำไมพ่อพูดแบบนี้
ใช่คือแบบ
เขาจ้องมองโถน้ำตาจะไหล
หนูอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคะเวลาที่คุณพ่อพูดแบบนี้
ไม่ก็แบบ อะไรเนี่ย
โถ
ไม่เรา เหมือนเวลาเขาพูดกับ เราไม่รู้ว่าไม่รู้จะพูดไง
ถ้าเกิดเราคิดถึงภาพนั้นขึ้นมาจริงๆหนูว่าหนูก็ไม่ไหว
ก็น่าจะอยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แบบเวลาเขาพูดนะจังหวะที่พูดมันยัง ไม่เข้าที่เท่าไหร่ค่ะหมายถึงตัวหนูเองอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาช่วงนี้เขาไม่ค่อยพูดแล้ว เพราะเขาน่าจะคิดว่าตัวเองน่าจะอยู่อายุยืนยาว
เอา
ไม่ใช่ไอ้ส่วนหนึ่งไอ้ความกังวลเรื่องอยู่ไม่อยู่ตื่นไม่ตื่นพรุ่งนี้ยังมีอยู่ใน
ค่ะค่ะ
คนที่แบบว่าพอมีอายุเยอะขึ้นหรือว่ามันมีแบบไอ้ภาวะที่มันแบบว่าไม่เหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า อือหือ
ความสามารถเราเคยทำอย่างนี้ได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ความที่พูดน้อยลงเพราะสบายใจขึ้น เห็น
อืม
เขาเริ่มแข็งแรงขึ้น
ว่า ใช่เห็นว่าณวันนี้เขาพร้อมที่จะ ไปสู่โลกกว้างด้วยตัวเองได้ต่อให้เราไปพรุ่งนี้ก็ตามอะไรเงี้ย
แต่หนูเข้าใจใช่ไหมลูกว่าสิ่งที่พ่อกับคุณแม่พูด
มันก็
ค่ะแต่ว่า
ว่า
มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแต่ว่าจะเจอช้าเจอเร็ว
ก็มันแบบ
แต่คุณพ่อก็เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> เพราะว่าเอาจริงแต่ละวัยอย่างเช่นอย่างวัยของน้องสิงห์เนี่ยอาจจะเป็นวัยที่เขายังรู้สึกว่าไม่ได้สิทุกอย่างควรจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดสิ
ครับ
จนกว่าเขาจะถึงวันหนึ่งที่เขาได้เห็นประสบการณ์หลายๆอย่างนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้เป็นพวกเราที่เดินทางผ่านวันเวลามาตั้งนานก็ตามทีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดขึ้นกับคนที่เป็นหัวใจของเรา ความเจ็บปวดไม่มีทางธรรมดาอยู่แล้วอะต่อให้เราเข้าใจหมดเลยนะคะว่าเอ้ยเรื่องธรรมดา แต่ตอนที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ธรรมดาหรอก
ตอนนกตัวแรกหนูตายหนูร้องไห้7 วัน
ค่ะ
แล้วมันเป็น ถือว่าเป็นความเศร้าที่มันมีบทเรียนนะเสร็จแล้ววันนั้นวันเกิดเขาพอดีสิ่งอันนี้มัน เราเลือกไม่ได้หรอกนะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ดีของเราแต่ในวันที่ดีของเรามันอาจจะมี
ค่ะ
สิ่งที่แย่ที่สุดเกิดขึ้นในชีวิตเราก็ได้มันไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าอยู่ที่เราจะมองมันว่าทำให้มันกดตัวเองลงย่ำแย่หรือจะทำให้เราแบบว่า ได้เห็นอะไรใหม่ๆ
ตอนแรกๆเห็นสิงเท่นะครับเห็นสิงละมุนเนี่ยเห็นภาพหลากหลายมากเลยทีเดียวแต่ทีนี้ในแง่ของภาพที่ใช้คำว่าด้อมเนื้อด้อมสิงหามองนะครับบอกว่าเป็นสาวเท่คราวนี้มันก็เป็นภาพที่กลับมาคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
มันมีเริ่มคำถามว่าแบบแล้วคุณวุฒิรู้สึกยังไงกับคำที่บอกว่าคุณพ่อคนนี้สอนให้ลูกเป็นสาวห้าว
ตอนนี้เกรงใจที่สุดคือเจี๊ยบละละนา
ทำไม หมอเจี๊ยบ
โอ้
ค่ะ
เพราะว่ามีแต่คนบอกว่าลูกสาวเจี๊ยบเนี่ยลูกสาวเจี๊ยบน้องสาวเจี๊ยบ
เจี๊ยบเกี่ยวอะไรด้วย
บอกเดี๋ยวสงสารเจี๊ยบเขาก่อน
เอ้ยแต่ทรงใช่ใช่ถ้ามองตรงนี้คล้าย
ทรงเดียวกันเขาทรงเดียวกัน
แล้วก็มีความคล้าย
เป็นนางสาวไทยเชียวนะ
อันนั้นธรรมชาติสูงเขาเป็นธรรมชาติสูงเขาก็มีความอย่างที่บอกว่า มีความห้าวและมีความหวานอยู่ในตัวเองเราก็เลยเฉยๆกับการที่แบบคนจะตัดสินจากสิ่งที่
ค่ะ
เห็นจากข้างนอกอะแต่ว่าถ้าได้มาสัมผัสเขาอาจจะรู้ว่าเขาเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อย
เราต้องสิงรู้สึกยังไงเวลาคนตัดสินใจเราจากภายนอก
หนูก็รู้สึกว่าจริงๆมันอยู่ที่แบบว่า บุคลิกการวางตัวอะไรเงี้ยด้วยหนูก็อาจจะเอามาปรับปรุงตัวเองนิดนึงแต่ว่า ก็รู้สึกว่าเวลาเจอใครเราก็มองจากภายนอกก่อนอยู่ดีค่ะก็หนูก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติ
ตัวเองก็เป็นตัดสินคนจากภายนอกบ้างเหมือนกันในบางครั้ง
เรื่อง first impression อะไรอย่างงี้ด้วยแบบเวลาเจอใครครั้งแรกเวลาเขาเจอหนูครั้งแรกอาจจะแบบว่า คิดว่าเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างงี้
อันนั้นเขามองเราแล้วถ้าเรามองตัวเองอะเราเป็นตัวตนแบบไหน
หนูเป็นคนห้าวอย่างที่เขาบอกไหมคะ
หนูว่ามันแล้วแต่ ด้วยค่ะว่าอยู่กับใครอะไรยังไงด้วยค่ะกลุ่มเพื่อนบางทีก็ต้องปรับไปทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
เป็นลูกสาวที่สนิทกับคุณพ่อมากๆหนูคิดว่าหนูมีอะไรที่เหมือนคุณพ่อบ้าง
น่าจะหน้ามั้งคะ เขาเป็นคนสอนมาหนูก็น่าจะแบบ attitude ในหลายๆเรื่องก็น่าจะคล้ายกันนะคะ
การแต่งตัวล่ะคะ
แอบก๊อปมาบ้างค่ะ
ชอบเอาเสื้อป๋าแม่ไปใส่
ขโมยกางเกงแม่บ่อยค่ะหนูชอบการแต่งตัวของพี่เจฟซาเตอร์มากเลยค่ะ
อ๋อ อันนั้นก็ mix and match พอสมควรนะคะถึงวันนี้คุณพ่อภูมิใจอะไรที่สุดในตัวน้องสิงห์คะ
คือภูมิใจเขามาตลอดนะฮะที่เขาเกิดมาเป็นลูกเราและเรามีลูก เป็นเขา รู้สึกว่าเขาพอได้เขามาเป็นลูกอ่ะหมายถึงว่า พอเปลี่ยนสถานะเป็นพ่อเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้เราแก้ แล้วเราก็แก้ไม่ได้
ค่ะ
การแบบว่าใจเย็นขึ้นการรอคอยการ ใช้เหตุใช้ผลแล้วก็เขาเป็นลูกที่ไม่เคยทำให้ทุกข์ใจ ไม่เคยสร้างปัญหา
แล้วสิงห์ล่ะคะมีอะไรภูมิใจในตัวเองบ้างลูกตอนนี้
ตอนแรกที่ คุยกับยิปหนูบอกว่ามี3อย่างตอนนี้น่าจะมี4อย่างแล้วค่ะ
ยังไงคะ
<laughs> ไหนคะ
คืออย่างแรกคือหนูเกิดมาเป็นลูกคนนี้นะคะ
นี่
แล้วก็ <laughs> อย่างที่สองก็คือหนู สอบติดเอกฟิล์ม
ค่ะ
ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็
ค่ะ
ชนะรายการ Thailand School Star แล้วก็ทำให้มีคนมาจ้าง วงแว็กทีค่ะ
ค่ะ
ก็เลยภูมิใจค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
รู้สึกขอบคุณที่แบบว่า ไว้ทำไมเอาอีกละ
โธ่
ไม่ก็ถ้าเขา ไม่ปล่อยหนูเลี้ยงมาขนาดนี้ก็น่าจะไม่มีสิ่งในวันนี้ที่บอกว่า กล้าไปลงอะไรพวกนี้ค่ะหนูคงไม่กล้าแบบสมัคร Thailand School Star ค่ะแต่ว่า เขาเลี้ยงแบบ ปล่อยแล้วก็ เหมือน ไม่ชังตามใจคือให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเขาไม่ได้แบบห้ามหรืออะไร
พี่ว่าสำคัญสุดค่ะครอบครัวทำให้หนูรู้สึกภูมิใจและนับถือในตัวเอง วันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะบางคนอยู่ในครอบครัวซึ่งเธอไปทำไมทำอย่างนี้ทำไมคะแนนถึงไม่ได้ขนาดนี้มันเหมือนเขาไปยิ่งด้อยค่าตัวเองอะค่ะแต่วันนี้เขาภาคภูมิใจก็ถึงรู้สึกว่าเขาทำได้สิทำไมจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ตอนแรกบอกว่าเห็นพี่อ้อยพี่ฉอดอยู่ในโซเชียล
<laughs>
วันนี้หนูได้นั่งตรงนี้แล้ว
นั่งติดเลย
ติดเลย อยากถามอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ปกติคนอื่นเขามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดเรื่องความรักแต่หนูยังไม่มีงั้นแทนใจเพื่อนและเพื่อนคนอื่นๆและตัวเองละกันก็คือ
ค่ะ
ถ้าเพื่อนติดแฟน <laughs> หนู แล้ว
ค่ะ
สมมติว่านัดกัน เป็นเดือนแล้วแล้วพิมพ์มา
มาแคนเซิลใกล้ๆอ่ะลูก
ไม่ว่างแล้วนะ
มาเท
ไว้เจอกันทีหลังแล้ว พอมาถึงวันนั้นส่งรูปว่าอยู่ที่บ้านแฟนมา ควรทำยังไงดี <laughs> ปกติถ้าเขาเบี้ยวจะพิมพ์มาขอโทษยาวๆแต่อันนี้คือพิมพ์ว่าไม่ว่างแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ทักมาอีกเลยค่ะจนส่งรูปมาให้ดูว่าอยู่ที่บ้านแฟน
ค่ะ มันเป็นทุกข์ประจำวัยเนาะ <laughs> วัยหนึ่งก็จะทุกข์เรื่องหนึ่ง
ครับ
พอถึงวัยหนึ่งก็คือแกเห็นความสำคัญของแฟนนะจ๊ะแกเทฉันก่อนเลยนะจ๊ะ ก็ถ้าจะบอกว่าต้องทำอะไรเอาง่ายๆเลยค่ะคงต้องทำใจไหมเพราะในที่สุดแล้วชีวิตทุกคนต่อให้รักกันมากขนาดไหนทุกคนมีชีวิตส่วนตัว
อืม
นะคะแค่บางทีสิ่งอาจจะต้องบอกว่าถ้าจะ cancel ฉันขอให้ cancel ล่วงหน้า1 อาทิตย์นะจ๊ะ คือมันเหมือนกับเราให้คุณค่าของเวลาของทุกคนน่ะเพราะแน่นอนค่ะเวลาที่เรานัดกับเพื่อนเวลาของวันนั้นเราเตรียมให้เพื่อนอยู่แล้ว ซึ่งบางทีเราอาจจะ cancel คนเต็มไปหมดเลยเพราะวันนั้นฉันอยากเจอเธอแต่เธอดัน cancel ฉันเพราะเธออยากอยู่กับแฟนแต่ทั้งหมดเชื่อว่าต้องทำใจก่อนเลยว่า ในวัยของหนูวัยเนี้ย แฟนคือที่สุด บางคนพูดว่าเพื่อนมีเยอะแล้วไงคะลูกเพื่อนน่ะหาง่ายผู้ชายหายากจะตายหนูอะไรเงี้ยหนูก็ต้องเฮฮาขำๆไปเลยว่าจ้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 า เมื่อไหร่ก็ที่ว่างๆค่อยนัดแล้วกันนะหรืออะไรไปเพราะบางทีบางเรื่องวันหนึ่งหนูจะเข้าใจว่ายิ่งไปให้ความสำคัญเยอะๆหนูจะทุกข์ใจเยอะ
อืม อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งคิดแค่ว่า ผู้ชายหายากไปหาผู้ชายก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยววันไหนก็มาเจอกัน
อืม
มันอาจจะเป็นแค่อีกเรื่องหนึ่งที่ผ่านไปและไม่ทำให้เราทุกข์ใจเพื่อนก็ไม่ลำบากใจแต่ถ้าทำบ่อยๆก็เลิกนัดเพื่อนคนนั้นก่อน <laughs> เพราะรู้ว่าเพื่อนต้องมีเวลากับแฟนประมาณนี้ค่ะ
อืม
หรือไม่แน่นะคะวันหนึ่งพอเรามีแฟนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะอยากทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้ว
<laughs> คุณพ่อพยักหน้าอยู่เลย
เพราะเวลาเขาไปอยู่เข้าค่ายหรือว่าไป
ค่ะ
summer ที่เมืองนอก
ค่ะ
ถ้าวันไหนที่แบบว่าหายไปเนี่ยอ่ะทำไมไม่โทรมาเนี่ย แม่ก็จะบอกเขาคงมีความสุขแหละ ถ้าเขามีทุกข์เขาคงโทรหาเรา
ค่ะ
แปลว่ายินดีกับเขานะ
ใช่เลย
อืม
เพื่อนคงมีความสุข
ค่ะ
ยินดีกับเพื่อนแล้วกันไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนเนาะอยู่นี่แหละ แกจะไปไหนก็ได้แต่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ถึงเวลากลับมาต่อติดเสมออย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ในฐานะพ่อลูกนะโทรมาบ้างก็ได้
อันนี้เป็นพ่อของพ่อ
อันนี้พ่ออันนี้พ่อ
พ่อนะไม่ใช่เพื่อน
พ่อก็จะบอกว่าต่อให้มีแฟนนะลูกก็คิดถึงพ่อด้วยนะ
เอามาคุยกันได้มาที่บ้านได้บ้าง
ค่ะ
เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากครับทำให้เห็นเลยนะครับว่าการที่จะฟูมฟักคนสักคนหนึ่งซึ่งแน่นอนต่อไปจะต้องเป็นแบบว่าศิลปินที่โด่งดังนะครับเป็นนักแสดงมากความสามารถเดี๋ยวเรากำลังเป็นกำลังใจให้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเนี่ยไม่ได้ว่าดังพ่อป๋าแล้วนะใช่ลูกอัษฎาวุธแล้วต่อไปเป็นพ่อสิงห์
ค่ะพ่อของสิงห์
ครับผมนะครับดูยิ้ม
<laughs>
เดี๋ยวลุงและป้าป้ารวมถึงทีมงานเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
กำลังใจ นะครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ผมเป็นกำลังใจให้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณอัษฎาวุธและน้องสิงห์ครับขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ับ และแน่นอนครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะคร
ครั
บัและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสปอนเซอร์ครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่านะครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกับ
บ
Club Friday Show ได้ใหม่นะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับ 11 โมงตรงทางช่องวัน 31 แขกรับเชิญจะเป็นใครห้ามพลาดรอติดตามวันนี้พวกเราทั้ง5คนลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอเปลี่ยนสถานะเป็นพ่อเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้เราแก้ แล้วเราก็แก้ไม่ได้
ค่ะ
การแบบว่าใจเย็นขึ้นการรอคอยการ ใช้เหตุใช้ผล
รู้สึกขอบคุณที่แบบว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเขาไม่ได้แบบห้ามหรืออะไร
ครอบครัวทำให้หนูรู้สึกภูมิใจและนับถือในตัวเอง
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก